Crystal Shop ร้านเติม Robux rate สุดคุ้ม มีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ และหาของ map Blox Fruits รับกด game pass map kinglegacy Blox Fruits และ map ต่างๆ อีกมากมาย แถมยังมี Roblox toy code อีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น face code หรือว่าเป็น toy code ที่มีทั้งแบบสุ่มและแบบซื้อ และสำหรับใครต้องการหาไอเดียไว้เล่น ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits หรือ King Legacy ทางร้าน Crystal Shop เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปใช้บริการกันได้ที่ Crystal Shop
เอาละครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Blox Fruits อีกแล้วนะฮะซึ่งในวันนี้นะครับผมจะใช้ผลพิษนะฮะแล้วก็จะมาล่าโรงงานนั่นเองซึ่งจะเป็นผลพิษ mastery 1เลยนะครับเราจะมาฟาร์มโรงงานนะครับเพื่อที่จะฟาร์ม mastery ด้วยนะมาดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะได้ผลดีๆไหมนะครับแต่อันดับแรกเลยก็ต้องมาตีให้แตกก่อนโอ้โหแล้วเน่ตีไว้ซะแบบ <laughs> อีกนิดเดียวนะครับเราจะไม่ได้ตีแล้วซึ่งผม AFK ไว้ทั้งหมด3เซิร์ฟนะครับแต่ว่าเซิร์ฟของผมที่ AFK เนี่ยมัน bug นั่นเองนะฮะโรงงานมันไม่เกิดนะครับทั้งที่ full moon เกิดไปตั้ง2รอบผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะได้ mastery เยอะไหมสำหรับโรงงานนะครับแต่ว่าผมเนี่ยเติม mastery คูณ2มานะฮะเพื่อเพิ่มโอกาสในการฟาร์ม mastery ได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับผมเพราะมันเป็นโลก2ด้วยแล้วก็โรงงานไม่รู้เหมือนกันว่าจะ drop เยอะแค่ไหนมาต่อเลยใช้มาต่อยไปก่อนนะครับตอนสุดท้ายคอยใช้เขาเรียกว่าผลพิษไม่รู้ว่าจะได้อะไรบ้างเนี่ยถ้าได้แบบปืนพิษก็ดีนะครับโรงงานมีโอกาส drop ผลปีศาจโหดๆด้วยนะฮะหวังว่าวันนี้จะได้นะซึ่งที่ผมเลือกใช้เป็นเรื่องผลพิษเพราะว่าเราตีโรงงานพิษนะครับอันนี้คือโรงงานพิษนะถ้าตามอนิเมะใกล้แล้วนี่ใกล้แล้วอีกนิดเดียวนิดเดียวนี่นะ ติดพิษป่ะไม่ติดว่ะเฮ้ยเรา drop เป็นในเรื่องของปืนนะครับแต่ไม่รู้ว่าผลปีศาจ drop อะไรนะผมต้องไปดูจากนี่นะฮะได้เป็นในเรื่องของผลช็อปนะครับหรือว่าผลบาร์กี้นั่นเองแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยไปเปลี่ยนเซิร์ฟนะครับอันนี้เป็นผลที่สุ่มได้นะฮะมาเดี๋ยวเราลองเก็บดูเก็บได้ไหม โอเคเก็บได้ครับแล้วก็มาสุ่มผลนะครับว่าสุ่มได้ยังโอ้25 นาทีครับเดี๋ยวเราไปอีกเซิร์ฟหนึ่งนะฮะโอเคครับมาถึงโรงงานที่2กันแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ก็อีก30 วินาทีฮะโรงงานจะเกิดแล้วครับผมจริงๆมันก็เกิดแล้วแหละแค่รอมันเปิดนะครับเราใช้ bug เข้าไปได้แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันจะเข้าไปเพื่ออะไรนะฮะซึ่งได้ mastery มาค่อนข้างไม่รู้ว่ามันเยอะหรือน้อยนะครับได้มาแค่108เองซึ่งถ้าเราไม่เติมคูณ2มาก็น่าจะน้อยกว่านี้แน่ๆฮะน่าจะไม่ถึง100ด้วยซ้ำอาจจะต้องไปฟาร์มบอสเพิ่มแนวสำหรับ mastery นะ เพราะผมกะว่าจะตีโรงงานสัก5โรงงานนะครับถ้าตีแบบเยอะกว่านี้คงไม่น่าจะไหวนะเพราะมันต้อง AFK ตั้งแบบ1ชั่วโมง30 นาทีฮะใช้เวลาโคตรนานเลยกว่าจะได้แต่ละโรงอาจจะต้องเข้าไปเซิร์ฟหลักด้วยนะครับแต่ว่าเซิร์ฟหลักเมื่อกี้มัน bug ไป1รอบอ่ะมันก็เลยแบบน่าเสียดายนะครับผมใส่ AFK ไว้เป็นชั่วโมงเลยคือเราต้องใช้หมัดต่อยไปก่อนนะครับทำ damage ไปก่อน เฮ้ยกันแล้วกันแล้วกันละ ใช้ผลหรือว่าจะได้ผลอะไรถ้าได้ผลหลักล้านนี่คือแบบโอ้โหดีมากเลยเพราะว่าครั้งนี้ผมกะจะมาล่าผลหลักล้านอยู่แล้วนะครับซึ่งตอนนี้ผลมังกรมันขายนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันน่าจะรีไปแล้วแหละเพราะว่าถ้าผมดูเนี่ยมันก็2ชั่วโมงที่แล้วอ่ะ นี่นะอีกนิดเดียว ชนโอ้ย โอเคครับผมไม่ได้ผลนะครับมะเหมี่ยวน่าจะเป็นคนได้ผลปีศาจซึ่งตอนนี้ก็ได้ mastery มา133อะได้ผลอะไรวะเนี่ยดูสิอุ้ยผลแสงโอ้แซ่บๆเลยครับผลแสงฮะไปเจอกันโรงงานที่3ครับผมนะครับมาอยู่กันในเซิร์ฟที่3นะครับผมเราอาจจะได้ตีแค่4เซิร์ฟนะครับก็คือ4โรงงานนะอะไรคือเข้ามาแล้วโรงงานปิดเลยวะเนี่ยเดี๋ยวเราลองตีไปดูว่าครั้งนี้เราจะได้ผลอะไรคือเราอยากได้มีคนแบบถือผลบ้างส่วนใหญ่ก็มีแต่คนถือให้นะฮะ <laughs> เกรงใจจังเลยโอเคก็คือ mastery นะครับของเรามีแค่100กว่าๆเองนะ144นะครับเพราะผมไปเผลอตีมอนตายไปตัวหนึ่งซึ่งเซิร์ฟหนึ่งก็ใกล้จะเกิดแล้วนะครับก็จะได้มาทั้งหมด4โรงงานนะฮะ4โรงงานนี่ก็คือโอ้โหโรงงานละชั่วโมงครึ่งอ่ะโอ้โหหลายชั่วโมงเลยโอเคครับเป็นในเรื่องผล dark นั่นเองนะฮะซึ่งผล dark ผมก็มีแล้วในตัวนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับเป็นเซิร์ฟสุดท้ายระหว่างรอให้โรงงานฝั่งนั้นเกิดนะครับเดี๋ยวผมจะบอกเน่ว่ามาช่วยตีบอสเซิร์ฟนี้ก่อนการที่เราไปนั่งตีโรงงานแค่4โรงงานมัน mastery ไม่พอแต่แล้วผมคิดว่ามันน่าจะได้เยอะกว่านี้นะแต่ว่าสรุปคือได้น้อยมากเลยสุ่มผลได้ยังเอ่ยอีก1ชั่วโมง16นาทีโอเคครับเดี๋ยวเราเดินทางไปตีบอสตัวแรกนะครับนั่นก็คือตัวนี้เลยเจเรมี่นั่นเองมาครับมาจัดการกับเจเรมี่กันก่อนเลยหวังว่าจะได้พอคุมนะ เฮ้ยจะตายเหมือนจะตาย <laughs> เรียบร้อยครับตายฮะไม่รอดโอเคตัวต่อมานะครับคือไดมอนด์ซึ่งน่าเสียดายตรงโดฟามิงโกเราไม่สามารถเข้าไปตีได้นะครับเราไปเล่นโลก3นานมากเลยพอกลับมาโลก2รู้สึกทุกอย่างช้าไปหมดนะตอนนี้หลายคนก็น่าจะรออย่างเดียวนะครับรอ Blox Fruits อัปเดตนะอุ้ย drop Long Sword ไม่อยากจะเชื่อเลย <laughs> ได้มาเฉยเลยครับโคตรเหมือนดาบไมคราฟเลยเพราะตัวนี้ก็ drop เหมือนกันนะครับ drop เป็นในเรื่องของ Gravity Cane นะครับเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห อันนี้มันเป็นผล Gravity แบบเก่านะครับผมว่ามันเท่กว่าแบบใหม่มากเลยแบบใหม่มันแบบ ulti มันดูแบบ มันดูไม่ค่อยเท่อะแต่อันนี้ดูดิ <laughs> มันตกลงมาเยอะมากจนแบบเป็นวงกว้างมากเลยฮะ ผมชอบแบบนี้มากกว่าแต่ก็ไม่เป็นไรครับเขา rework ไปแล้ว <laughs> สแปมอุ้ยเอาอีกละ skill ไม่พัก ทุกอย่าง rework แต่อันนี้ไม่ยอม rework อุ้ยผมเกือบตาย นี่เนี่ย โอเคผมไปแล้วตายไหม ตายเรียบร้อยครับ drop มาเป็น meteorite นะฮะเสียดายมากไม่ drop ของมาฮะมาจัดการกับสโมเกอร์ฮะมาเจอสโมเกอร์อะไรวะนั่นนะประตูแม่งพังเลยด้วยงูเงี้ยวเขี้ยวขอ บอกเลยว่ากระบองของสโมเกอร์นี่ค่อนข้างที่จะป่วนเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราโดนมันขึ้นมาโดน skill อ่ะหน้าจอเราจะมืดนะฮะ โอเคไม่ drop นะฮะไปกันต่อที่เกาะปราสาทหิมะนั่นเองคืออยากได้ดาบเรนโงคุเหมือนกันนะนี่อะไรวะอ๋อกล้วย <laughs> นึกว่าอะไร นี่นะ โทษทีว่าน้องพี่ลุงว่ะ น่าจะต้องให้เน่ฆ่าเลยนะครับส่วนผมก็รอรับ mastery นะฮะหวังว่ามันจะ drop แล้วกันเยอะนะโอ้แบบ200เลยได้ปะขาดอีกแค่ไม่กี่นะขาดอีกแค่ประมาณเอาง่ายคือ21เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียวโอ้โหพี่ไม่ให้ผมเล่นเลย ขาดอีก7มาร์ครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่บอสมนุษย์เงือกนะฮะที่มันเสกเจ้าทะเลได้มาถึงกันแล้วครับเกาะที่ถูกลืมสำหรับตัวนี้นะครับจะ drop เป็นในเรื่องของ Dragon Trident นะครับเป็น trident ที่มันกำลังใช้ถืออยู่นั่นเอง หรือเปล่าวะมันถือปะเฮ้ยถือนะ ถ้ามันโดนพิษไปอุ้ยโอ้โหเจ้าทะเลเกิด ตายแน่ตายแน่เอื้อเลือด <laughs> ไปแล้วผมไปแล้วผมไปแล้วผมไปโอ้ กลับมาใหม่อีกรอบนึงครับหวังว่ารอบนี้จะไม่ตายง่ายๆนะอย่ายิงเอื้อ ฮ่าฮ่าฮ่าเต็มปากเลยเต็มปากเต็มคำ ต้องรีบต้องรีบต้องรีบอุ้ยเฮ้ยอุ้ยเดี๋ยวนะอย่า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 หนีก่อนสู้ก่อนตายแน่เลยทรงนี้เอ้ยมันเห็น โอ้มันอยู่ข้างล่างโอเค นี่นะนี่นะนี่นะ นึกว่าจะรอดแม่งไม่รอดเฉยเลยได้ skill ใหม่มานะครับเป็น skill พิษอย่างนี้นะหมอกพิษโอเคเราไปเจอกันนะครับอีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับเป็นเซิร์ฟที่4นะฮะสำหรับโรงงานนั่นเองมาดูว่าครั้งนี้จะได้อะไรนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ผลดีๆเลยนะเนี่ยทำอะไรเอ้ยโอ้โหโดนดับเกิดมาครับโรงงานก็ได้เปิดแล้วนะครับอันที่4นะฮะเราก็มาตีกันเลยมาดูกันว่าครั้งนี้จะได้ผลอะไรครับแล้วขาย mastery อีก95 มาร์ทครับผมถ้าเป็นโลก3ก็น่าจะเสร็จไปละแต่นี่มันเป็นโลก2ถ้าอยู่โลก1แล้วก็ผมอาจจะใช้เวลาในการฟาร์ม mastery นี่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะจริงๆมันก็ไม่ได้นานขนาดนั้นหรอกนะครับแต่ถ้าเอาตามหลักความเป็นจริงมันก็นานจริงๆนั่นแหละนะครับ ผมขอเป็นคนถือผลปีศาจได้ไหมครับคุณกล้วยผมขอถือผลได้ไหมครับชนเลยโอ้โหไม่ได้ถือละ ชีวิตแม่งโคตรน่ารันทดเลยแต่กล้องไม่ได้ถือผลโอ้แล้วได้ผล shop สภาพโคตรเกลือแล้วเดินทางตีบอสดีกว่านะครับตัวแรกเลยคือจาระบีครับผมก็คือเจรามี่นั่นแหละพี่กล้วยพี่กล้วย แม่งไม่ drop ด้วยโอเคครับมาเดินทางต่อไปครับเดี๋ยวเราไปจัดการกับไดมอนด์นี่ตัวหลักของผมนะครับสำหรับใครที่อยาก add เพื่อนมานะครับแต่ว่าไม่ได้รับหรอกนะพูดเฉยๆ <laughs> เนี่ยตัวละครนี้นะเป็นชื่อ display นะมันจะเป็นตัว E จะเป็นเลข3นะครับถ้าเป็นตัว E ไม่ใช่เลข3นะในตัวปลอมจริงๆผมอาจจะเป็นตัวปลอมก็ได้นะไกลแล้วนี่ไวมากเลยอ่ะ <laughs> ลุมกันขนาดนี้ โอ้ได้มาร์ทมาอย่างน้อย <laughs> 2 mastery เมื่อไหร่ Blox Fruits จะอัปเดตวะเนี่ยคือมันไม่มี content เหลือแล้วว่ะเดี๋ยวเราไปเล่น map อื่นดีกว่าผมว่าทุกคนจะดูแล้วกันนะครับก็ภาวนาให้ดูแล้วกันผมเข้าใจแหละว่าบางที YouTube มันไม่ยอมขึ้น feed นะฮะสำหรับอะไรที่มันเป็นอะไรใหม่ๆสำหรับช่องนะมันชอบขึ้นอะไรที่มันเดิมๆนะครับเรียบร้อยฮะเลเวลขึ้นมา711ลุงแกแม่งแบบยืนรอแล้วอ่ะ ยืนจนเหงาแล้วเนี่ยคุณรู้ว่าเวลางูมันล่าเหยื่อมันล่าวิธีนี้แหละงูแบบดึกดำบรรพ์เมื่อแบบยุคครีเทเชียสเนี่ยมันอาจจะบินล่าก็ได้ใช่ปะล่ะมันอาจจะบินแบบนี้นะงูอ่ะ <laughs> โอเคเราต้องไปต่อนะครับที่เกาะปราสาทน้ำแข็งนะฮะไปต่อกันกับบอสน้ำแข็งนะฮะที่เกาะปราสาทนั่นเองมาดูครับว่าครั้งนี้เราจะได้ mastery แค่ไหนนะครับ เฮ้ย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  โอ้มันมาแล้วนี่ใกล้ตายแล้วนี่เนี่ยตายไหม ตายเรียบร้อยครับโอ้โหไม่ drop กุญแจโอเคเดี๋ยวเราไปบอสตัวต่อไปนะครับเป็นมนุษย์เงือกนะเหมือนเดิมเลยซึ่งได้ mastery มาก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะผมว่าน้อยมากๆเลยได้มาแค่235เองตอนนี้ งูเงี้ยวเขี้ยวขอชนวิธีล่าเหยื่อของงูยุคครีเทเชียส <laughs> เฮ้ยใกล้ตายแล้วนี่ครั้งนี้ไม่เสกเจ้าทะเลว่ะถือว่าสบายเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้แรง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  ตายได้แล้วเนี่ย นี่แน่ ตายเปล่า ตายเรียบร้อยครับโอ้โห drop water key มาครับผมเป็นกุญแจที่เอาไว้ทำเป็นในเรื่องของหมัดเงือกนะครับ เอาไปใส่ไว้ก่อนก็ได้นะเพราะว่าตอนนี้เราก็ใช้เป็นในเรื่องของหมัดเงือกแล้วก็ผลพิษนะครับขึ้นมา242เฮ้ยถือว่าไวนะตีตัวนี้ไวกว่าหรือเปล่าวะคือผมอาจจะต้องเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วก็ตีอยู่2ตัวนะครับก็คือไอตัวน้ำแข็งกับตัวนี้นะครับคือน่าจะต้องตีแค่2ตัวนี้แหละถึงจะขึ้นไวๆ โอเคพี่เอาพี่ผมให้กุญแจบ้านพี่ <laughs> พี่รู้กุญแจบ้านใช่ไหมล่ะเซิร์ฟต่อไปนะเราจะเปลี่ยนเซิร์ฟหาบอสแล้วนะโอเคครับมาเซิร์ฟต่อมาเอ้ยเดี๋ยวนะทำไมผมเดินผ่านได้สบายเลยวะตายปะเนี่ยโอ้ผมละตายหวังว่าครั้งนี้จะ drop กุญแจไม่ drop วะ249นะครับสำหรับ mastery นะฮะซึ่งขาดอีกประมาณ51นะครับก็เยอะนะแต่ไม่เล่นไปเราจะเปลี่ยนกันอยู่2เกาะนี้เกาะกะโหลกกะลากับเกาะปราสาทนะครับ <laughs> ยิงจากระยะไกลสแปมจากระยะไกล พิษ วิธีล่าเหยื่อของงูยุคครีเทเชียสตึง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 โอ้ my god แล้วมาเกิดตอนนี้เนี่ยนะผมเห็นเทวดามันบินมาแล้ว เฮ้ยมันมาตีเจ้าทะเล <laughs> ตีเจ้าทะเลปลอมไม่นะมันโดนหลอกมันโดนหลอกมันโดนเกมหลอกโอ้โห นี่นะเฮ้ยเฮ้ยมีคนตีเจ้าทะเลปลอมด้วยว่ะไม่อยากจะเชื่อเลยผมจะรอดูมันตีเจ้าจูดาสปาโตชื่อจริงชื่อพีนัสสึ012คาซีซี mastery นะฮะจะได้แล้วในออกตีเจ้าสนุกนายนางโอเคเรียบร้อยมาเดี๋ยวเราไปเจอกันเซิร์ฟต่อไปเลยฮะ โอ้ผมโดนเน่ตีตายอย่างน้อยก็ drop trident มาหน่อยก็ได้เนี่ย trident ขอ trident สักอันหนึ่งได้ป่ะต้องการมากเลย ตอนนี้เรามี mastery ที่266แล้วนะครับก็ถือว่าไวอยู่นะครับถือว่าไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะผมคิดว่านะ นี่ไอตัวนี้มันบอสเวลเท่าไหร่วะเนี่ย เวล1475นะผมนึกว่าแบบ1,900อะไรประมาณนี้ละ นี่นะ เฮ้ยอะไร แวบๆมันคือคาบูชะ V2 นะครับของไอตัวเนี้ยนะคือ skill มันคล้ายๆคาบูชะสำหรับคนที่ไม่รู้จักคาบูชะก็คือหนังกระติกอูซบที่เขาชอบใช้กันนั่นแหละแล้วก็ drop มาเป็น water key แล้วนะครับอันที่2แล้วก็ขาดอีกแค่ไม่กี่แล้วนะครับก็จะได้นะฮะป้าเดี๋ยวเราเปลี่ยนเซิร์ฟกันโอเคครับมาเจอกันอีกตัวหนึ่งครับอีกเซิร์ฟหนึ่งนั่นเองเราก็มาเริ่มกันที่บอสตัวนี้กันก่อนนะครับเพราะว่าขี้เกียจ warp ไป warp มาด้วยแหละนะครับก็เลยรีบๆออกรีบๆเข้า
ไอตัวนี้นะ
นาคีเกิดนาคี
เจอเหลืองพญานาคว่า
เชื่อ
เฮ้ยเชื่อไปเลย
เนี่ยพญานาค <laughs> เนี่ยพี่อะพญานาคเนี่ยรู้ว่านี่คือวิธีล่าเหยื่อของงู
เฮ้ยไส้เดือน โอ้จะตาย
พี่ตายไปแล้ว
เออตายแล้ว
เนี่ยฆ่ามันเลยก็ได้ damage พี่พอแล้วแหละ
ติดก่อน
เฮ้ยดาบ trident เย้โคตรตึงคือพี่ได้ดาบ
เฮ้ย อ้าว
long sword มาด้วยไอของ diamond โคตรโชคดีเลยเว้ย
โอ้ยเจ้าเลยยิงเขียด
อันนี้คือการล่าเหยื่อของงูเหลือมยุคครีเทเชียส มันจะบินขึ้นไปบนฟ้าแล้วมันก็ไม่เกิดว่ะเนี่ยเฮ้ยหายไปไหนวะโอเคครับในสุดเดินทางมาถึงเซิร์ฟสุดท้ายฮะคิดว่าน่าจะใช่นะเพราะตอนนี้ mastery ก็อยู่ที่297แล้วครับ ก็หวังว่าบอสตัวนี้จะเป็นบอสตัวสุดท้ายที่ตีแล้วก็จะ drop ไปในเรื่องของเรนโงคุนะฮะคิดว่าก็คงไม่ได้หรอกนะครับไม่คาดหวังนะไม่ผิดหวังนะ โอเคผมพยายามตีข้ามกำแพงนะจนกว่าเน่จะเข้ามานะตอนนี้นี่ airline เรียบร้อยแล้วตายปะนั่นอ่ะตายโอ้แต่ว่าไม่ได้ครับเสียดายมากเฮ้ยแต่ผมได้ร่างนี้มา ว้า ดูโคตรเท่เลยโอ้ กลับก่อนแป๊บไปตีบอสต่อ เฮ้ยอะไรอ่ะผมอยากตีรอสักตัวหนึ่งว่ะจะตีไหวปะเนี่ย เจออ่ะเกิดปะเนี่ยอุ้ยเกิดด้วยมาเจอกระปอมกาเจอบักกระปอมสามหัว แรงล่างตกพื้น ทีนี้ตกพื้นมันสร้าง damage ด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะเราจะกระโดดขึ้นอย่างนี้แล้วก็ตกพื้นนะอ้าวต้องสูงๆเหรอ นี่ไงนี่ไง <laughs> เฮ้ยมาแต่เล่น skill แป๊บนึงเน่ตีอยู่ช่วยก่อน นี่แหละเอา skill ใหญ่ไปกิน โอ้โหเท่มากถ้าเราบินชนอย่างนี้นะครับหัวไฮดรามันก็จะบินติดมอนด้วยนะฮะบอกเลยว่าตึงจัด เฮ้ยลืมกด skill ค้างแป๊บนึงลืมนี่นะชนเลย fury เราจะหมดแล้ว เฮ้ยโหใช้ skill ก่อนไม่ได้เดี๋ยวผมจะไปตีรอสักตัวหนึ่งดีกว่านะเดี๋ยวบอกแน่นะ <laughs> หวังว่าจะตีได้นะก็คือมันน่าจะหมดเร็วผมว่าตีไม่ได้หรอกผมก็ยังแบบอ่อนดอยอยู่ด้วยนะครับเอาเป็นว่าไม่ตีดีกว่า <laughs> ตีไปมันนานนะพวกเราแบบไม่ได้ใช้ผลพ้านะถึงเน่ใช้ก็เหอะแต่ว่าผลเรามันก็แบบมันแรงแหละนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะเพราะเลเวลเราอ่ะมันน้อย นี่ฮะ โอ้ my god นาคีเกิดโอเคเรียบร้อยครับไปละในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมรหัสนี้นะฮะฝากกดไลค์ครบ 1,000 ไลค์ครับผมเหมือนเดิมเลยไปรับรหัสใน Discord นะฮะแล้วก็มีหลายๆคนถามทำไมไม่แจกในคอมเมนต์เหมือนเดิมก็ไม่อยากแจกในคอมเมนต์นะครับเพราะว่าคอมเมนต์ 90% มันจะกลายเป็นคำว่าขอรหัสไงผมก็เลยไม่อยากแจกในคอมเมนต์ไงครับช่องผมไม่ได้ช่องแจกรหัสครับเพียงแต่ว่าผมทำคลิปเสร็จแล้วไม่รู้จะเอาไปใช้ไหนก็เลยแจกดีกว่านะครับจริงๆผมไม่แจกก็ได้นะแล้วก็ถ้าเกิดว่าการแจกใน Discord ของผมเนี่ยมันบางคนมันมีปัญหาผมอาจจะเลิกแจกรหัสไปเพราะว่าคนคนนั้นเลยก็ได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ